ปูไปรยายอมรับเหนื่อยกับวงการบันเทิงไม่อยากทำอะไรแล้ว เป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวที่โด่งดังไกลถึงต่างประเทศอย่างสาวปูไปรยาสวนดอกไม้ ซึ่งเธอก็โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน ฝีมือเก่งขนาดนี้ แต่เธอเผยไม่อยากอยู่แล้วในวงการบันเทิง โดยล่าสุดเธอเปิดใจผ่านรายการ Woody FM บอกว่า ถ้าถามว่าอยากทำอะไรในวงการบันเทิง ไม่มีแล้ว ไม่อยากทำอะไรแล้ว ปูรู้สึกเหมือนปูทำทุกอย่างแล้ว แล้วปูก็รู้สึกเหนื่อยและขี้เกียจที่ต้องมาแข่งขัน ต้องโน่นนี่นั่น คือปูทำมาหมดแล้ว อยากจะชิลๆ จริงๆมีรายได้ผ่อนบ้านหลังนี้ให้จบ แล้วปูก็จะพอแล้ว ตอนนี้ปูใช้ชีวิตที่อยากจะทำอะไรให้เป็นตัวเองที่สุด อะไรที่ไม่ใช่ตัวเรา ปลอมเพื่อเอาใจคนอื่น เพื่อแข่งขัน ปูจะทำงานกับคนที่เขาอยากทำงานกับปูจริงๆด้วยเหตุผล ปูเหยียบเข้าไปในกองไหน คือปูทำงานให้แบบ 100%